พอจน ต้องจากจนบ้านนา ต้องจากมารดาเข้ามาเย็บผ้า อยู่เมืองสวรรค์
กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุขคนเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพอกับสาวน้อยอีกแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์จ้า ซึ่งสาวน้อยไปขายของเนาะพี่น้องเนาะนี่อยู่ร้านของเก่าอยู่พระรามสี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ขายแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ขายแล้วแล้วจ้าแต่สาวน้อยสิไปเยี่ยมป้า ป้าเพิ่นหาก็ออกจากโรงพยาบาล ซื้อแบรนด์รังนกไปฝาก ซื้อนม
อืม
เด้อจ้าพี่น้องนี่
อืม สตาร์บัคด้วยเออเออ
สวยหรู นี่ ผู้ใหญ่ที่เคารพ
เออ สู้ตายสู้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 
น่า คือตาย รู้จักกันมานานแล้วพี่น้อง
เออ เออ
นี่คือผู้ใหญ่ที่เคารพเนาะพี่น้องเนาะเออ
เออเออ
บ่เคยทิมบ่เคยปะกันพี่น้องบ่เคยลืม
เออ เออเอ้ย
เดี๋ยวตอนนี้สิไปเยี่ยมป้าแล้วจ้าพี่น้อง
เออเออไปสาวน้อยพาเพลิน
สาวน้อยพาเฮ็ดพากิน Channel เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้าพี่น้องกด
เออ เออ
subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
เออ เออ
ไปแล้วนะจ๊ะ
แล้วแล้วใครจะพามาไป
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
เออสวัสดีจ้าบ๊ายบายเอ
เอ
อ เอ อกดไลค์กดแชร์
ออย่าเด้อย่าเด้
สิ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ
เออ เออ
เออนี่ สิไปพี่น้องเดี๋ยวไปห้องอ้ายก่อน นี่อ้ายแล้วพาไป
กลับไปไหนนะ
ฮะ เออ เขาเป็นไหนไหนแหละออกจากมือแล้วนี่
นี่วันที่อะไร
วันที่สามเอ็ด
ออกวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าอ๋อ
สองโมง
ออกสองมือเลยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แพงวะ
แพงอยู่นะแพงอยู่
เหรอ หลักแสนบ่
เออ
แต่หมอนัด นัดไปอีกวันนี้
ไปอีกยังไป
โอ้
แต่เขาให้กลับไป พักผ่อนอยู่บ้านก่อนเพราะว่า
อ๋อ
คนมันก็บ่มีอาการตัวอื่นแล้วไง
อืม
มันบ่มีอาการอื่น ให้ไปกลับพักฟื้นที่บ้านเอา
อืม
เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลก็
เปลืองเงินนะเนาะ
เอามันค่าใช้จ่ายมันหลาย
แม่นบ่ เออเออ
ให้ไปกลับพักฟื้นที่บ้าน หมอนัดค่อยไป
อืม
แต่ก่อนที่ออกเขาสแกนมา บ่มีหยังสายยางกับบ่ได้ บ่ได้เคลื่อนที่นะ
อืม
อยู่เหมือนเก่า
แล้วเราก็กินข้าวได้ปกติเหรอกินหรือว่ากินแต่พวก เอ่ออย่างไรข้าวแบบข้าวต้มนี่ใช่เหรอหรือว่ากิน
ต้มแล้วบ่อยากนะ
บ่ หรือว่า
กินกินได้อยู่สองสามคำสิแต่ก็พอ
อืม
พอปกติ
ให้
พวกเป็นพวกนี้เขากินไม่ค่อยได้นะ
เราก็นอนโรงพยาบาลเฮิงเลยเนาะมันแบบจังไรอ่ะ
เดือน เดือนหนึ่งเดือนกับ แปดวันเนาะแปดหรือเก้าวันประมาณนี้
อ๋อ เขาอันอย่างนะประชาสงเคราะห์ไม่ได้สอยเหรอ ไม่ได้เหตุ
เฮ็ดบ่ได้
เหตุไม่ได้ คันเล่าไข้แน่ที่เมื่อให้เราเมื่ออยู่บ้านบ่เลยยังไง
ต้องรักษาอีกนะ
อ๋อต้องรักษาเรื่อยๆอ่ะ
ต้องรักษาอีก
จะเหตุยังไงนะ
อันนี้ไอ้ตัวเขารักษาเนี่ยคือว่าน้ำมันค้างในสมองเนี่ยเขาระบายรักษาตัวนี้
อืม อืม
ไอ้ส่วนที่ เป็นเลือดแตกในสมองอ่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้เฮ็ดหยังเลย
อ้าวเหรอ
เพราะเขาต้องเฮ็ดทีละอย่างเพราะว่ามันหยุดแล้วเลือดนะ
อืม
มันหยุดแล้วเขาก็เลยระบายออกตัวนี้ ใส่สายระบายออกเพราะว่า มันระบายประทาน
เหรอ
คนปกตินี่ระบายทานจึงอยู่ได้ครับ
อือฮะ
ถ้าระบายประทานนี่ อยู่บ่ได้ ความดันจะขึ้น
อืม
นี่เขาเลยใส่ใส่สาย ถาวร
โอ้
ของเราในระบายประทานไง แค่จะนำมันค้างอยู่เลย
อ๋อของป่านี่นะ
อ่าในหัวเรา ระบายประทาน
เหตุจังไรเนาะ
แต่ว่าตอนที่เลือดแตกมันได้มันหยุดแล้ว เขาไม่ได้เห็นอย่างเราแต่มันหยุดเอง
อืม แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิหายถาวรบ่สิเหรอ ต้องรักษาไปเรื่อยๆเหรอเขาบอก
เพราะว่าต้องไป ไอสถาบันที่ รักษาหลอดเลือด
อืม
โดยตรงนะ
เออ
นี่ไงเราต้องเขาบอกให้ ไปว่า พักฟื้นไปก่อนนะนะ
อ่า
เอากับหมดหลายแล้วเขา
แม่น
มีคนมาเยี่ยม ตื่นมาได้ไหม
มาฮอดห้องป้าแล้ว
มีคนมาเยี่ยม
เป็นไง
จ้าพี่น้อง
จำได้ว่าไป ฮะ
สบายไผ
จำได้บ่
จำได้ เป็นไรล่ะ ก็จำได้
ปิดไป
ฮะเป็นอะไร
กินข้าวแล้วก็ยังหัก
กินข้าวแล้วบ่
กินข้าวแล้วก็ยังหักแต่กินนี้นะกินบ่หัก กินกันนี้บ่หักอย่างเงี้ย
ห้องมันแคบเลยเนาะ
เออมันแคบแค่นั้นแหละ เพราะว่าเมื่อนั้นมาเมื่อนั้นนะคือขึ้นมาไหวฮะเราทาอยู่ในบันได
อ๋อ
ไปหาเจ้าของห้องเขา หาห้องให้
แต่มันแคบแหงเลยนกเลย
แค่พออยู่ไปก่อนเลยนะ
เขาจะไปอยู่น้ำเจ้าอะมันสูงเหมือนบ่
ไปจะขึ้นลงไปไป
ขนาดนั้นก็ถ้าอยู่ฝั่งนั้นขึ้นฮอดชั้นเดียวอยู่
อ่ะ
เพียงในหนังอยู่ จะเป็นลมเลย
กินแล้วบ่เขา เดี๋ยวใส่เป็นเพิดอ่ะ สู้ๆนะเออสู้ๆเด้อ สุขภาพแข็งแรง
พอแล้ว
เช้าไวๆเด้อจะได้ไปเฮ็ดงาน
เออ
เออเจ้าอยากเฮ็ดงานบ่
อืม
เออฉะนั้นเจ้าต้องออกกำลังกายเด้อดูเจ้าจะได้แข็งแรงเด้อเออสู้ๆสู้ๆนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
เออ
เราอะไร มันจะเยอะ
น้ำใช้อุ่นๆแล้วก็
ใส่อุ่นๆ อยากกินอุ่นๆ เตรียมไว้ตลอดนะอ่า กินอยู่เลยคือขอไม่ได้
มัน
ไม่ได้กิน
จะเบิ่งดูมันอุ่นหรือมันร้อนมันจะจับมัน
บ่ฮ้อนเนาะ
ใช่ถ้าเปิดยังไง
ฮ้อนนั่นแหละ
มันชิหมดเลยแล้วเนี่ย
เลยตัวเลยมันเจอ เติม กินน้ำฮ้อนพอยังอุ่นๆไว้เจ็บ
แต่ก็มันแคบแต่ว่าลมมันมีนะไอ้น้องเนาะ
อืม
ลมมันมาเรื่อย
ให้บ่ให้เจ็บคอนะกินมัน
อ่า
อากาศมันบ่ดี หน่อยที่เยอะๆนะตัวเจ้า
เออ เอาเมื่อไรเด้อเออ
อืม
เออเช้าไวๆ สุขภาพแข็งแรง
นี่น้ำมันไหนจะกินเปิดกินเลย
อืม
น้ำ น้ำยังวะเปิด นั่นแหละ สิเมื่อนั่งรถยังบ่นี่
คอยสินั่งรถอันนั้นรถ
ไปเด้อไปเด้อ
รถเมล์
ตอนแรกมันสิกลับ
เฮ้เมื่อไรเด้อบ๊ายบาย ตอนนี้อ้ายเราก็สิไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่กันสองคนผัวเมียพี่น้องจักสิเฮ็ดจั่งใด เจ็บไข้ได้ยามเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลกันไปนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดจั่งใดล่ะอยู่บ้านเพิ่นเมืองโต อ้ายเรากลับมาก็ประมาณทุ่มสองทุ่มพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย ป้าเราก็นอนอยู่ห้องผู้เดียว อ้ายเราก็ไปเฮ็ดงานคันเราสิได้กลับมาก็ตอนเที่ยงพี่น้อง ตอนพักเที่ยงอะนะ เอ่อกลับมาก็เอาข้าวเอาน้ำให้ ให้ป้ากินแล้วเราก็กลับไปเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องอยู่กันสองคนผัวเมียเนาะก็ดูแลกันไปนั่นล่ะเนาะพี่น้อง
อ๋อทักพี่เหรอ ก็ ก็มาเดี๋ยวเขาไปทางคุณคือมือแท้ อ๋อทางนี้ โอเคบ๊ายบาย
มาเยี่ยมป้าพี่น้องเอ้ย เลือดในสมองแตกพี่น้อง น้ำคั่งในสมอง เพิ่นก็ ให้เงินก็บ่เอา สะหน่อยเอาเงินให้เราแล้วก็บ่เอาพี่น้อง เพิ่นเอาแค่สองพัน เป็นกำลังใจให้เราเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องนี่ตอนนี้สะหน่อยอยู่สะพานลอยพี่น้อง หากระยางมาแต่ห้องป่าเนาะพี่น้องเนาะไปเยี่ยมป้า นี่คือตึกช่องสามพี่น้อง ช่องสามอาคารวรีนนท์เด้อพี่น้อง นี่ สหน่อยสิกลับแล้วจ้าพี่น้อง บ้านเฮือนคนอยู่แคม แคมคลองอะนะนะพี่น้อง คลองก็ใหญ่ใหญ่พี่น้อง พอยีแลนผ่านนี้เลยพี่น้อง ฮ้อนขนาดพี่น้องเลย
ฮ้อนเมื่อย ถ้าสิถ่ารถ นี่พี่น้องค่อยมาหอดกรมศูนย์ กรมศูนย์จ้า ย่างมาพี่น้องเอ้ยเมื่อย งามบ่พี่น้อง เดี๋ยวถ่ารถเมล์ เมื่อนี้ไปขายของพี่น้องเอ้ยมื่อนี้วันหยุด วันอาทิตย์ ขายของแล้วก็เลยอัน เลยไปเยี่ยมป้าพี่น้อง เอื้อยของแฟน พี่สาวของแฟน เพิ่งออกจากโรงพยาบาลพี่น้องแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลพี่น้อง อันนี้ยังก็ ถ้าเป็นอย่างแหละเลือดคั่งในสมองอ่ะพี่น้องแล้วก็ไปผ่า เอาน้ำออก เดี๋ยวนี้เราก็ดีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เราเก่งหลายพี่น้องเราจำได้ว่าทุกคนเลย เราเก่งหลายพี่น้อง สิกลับแล้วเมื่อย เอาสิกลับจ้า
ครับ
ฮอน ตอนนี้กำลังนั่งรถอยู่พี่น้อง โอ้ยวินหัว สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปพ้อกันที่บ้านเลยเนาะจ้า